โตโตจังเด็กหญิงข้างหน้าต่าง เป็นเรื่องราวที่พูดถึงกันมากที่สุดในโลกเรื่องหนึ่ง มีการแปลกว่าสิบภาษา และมีการพิมพ์เผยแพร่ออกไปหลายสิบล้านเล่ม ปัจจุบันในร้านหนังสือก็ยังขายอยู่ เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องจริงของเด็กหญิงเล็กๆ ในญี่ปุ่นที่ถูกไล่ออกจากโรงเรียนอนุบาล แต่ด้วยเทคนิคการสอนเด็กประถมของครูทำให้เกิดความรัก ความฉลาด ความงดงามทางจิตใจในตัวของมนุษย์ จึงควรนำมาศึกษาและนำมาใช้ในการเลี้ยงดูลูก และเพื่อคุณครูทั้งหลาย จะได้ใช้สอนเด็กๆ ให้เป็นคนที่มีค่า เป็นคนที่มีประโยชน์ตามหลักฉันทจิต บทที่ สิบห้า รายการตลก เมื่อวานนี้โตโตจังมีเรื่องทำให้รู้สึกผิดหวังมากๆ เพราะแม่บอกว่าวันต่อไปนี้ไม่ให้ฟังรายการตลกทางวิทยุอีก สมัยที่โตโตจังเป็นเด็ก เครื่องรับวิทยุมีขนาดใหญ่ เป็นกล่องสี่เหลี่ยม ทรงสูง แล้วก็ทำด้วยไม้ ขอบบนโค้งมน ด้านหน้าเป็นลำโพงบุผ้าไหมสีชมพู ตรงกลางเป็นไม้แกะสลักลวดลายเครือเถา แล้วก็มีปุ่มสองปุ่ม รูปร่างสวยมากโตโตจังชอบแนบหูติดกับส่วนที่เป็นผ้าไหมสีชมพู แล้วก็ฟังรายการตลกมาตั้งแต่ก่อนเข้าโรงเรียนชั้นประถม เพราะเธอชอบรายการตลกแม่ก็ไม่เคยว่าอะไรจนกระทั่งเมื่อวานนี้ เมื่อเย็นวานเพื่อนๆนักดนตรีของพ่อมาซ้อมดนตรีที่บ้านของโตโตจัง เมื่อแม่มาบอกว่า คุณทาจิบาน่า ทัสเนสตะ นักเชลโล มีกล้วยหอมมาฝาก โตโตจังดีใจมาก กล้วยหอม เป็นผลไม้ที่หายากและราคาแพง เพราะไม่มีในประเทศญี่ปุ่น และต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศ เธอไปโค้งขอบคุณ แล้วก็เผลอพูดว่า แม่เจ้าโว้ย ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโตโตจังจำ จะต้องคอยแอบฟังรายการตลกเฉพาะตอนที่พ่อและแม่ไม่อยู่บ้าน ตลอดเวลาดาราตลกพูดอะไร ก็ฟังหน้าขบขัน เธอจะหัวเราะออกมาดังๆ หากผู้ใหญ่ไม่เห็นเข้าคงนึกแปลกใจ ทำไมเด็กตัวเล็กๆนิดเดียวจึงสามารถเข้าใจสำนวนตลกยากๆได้ ความจริงแล้วไม่ว่าเด็กจะอายุน้อยสักแค่ไหน หากเรื่องนั้นเป็นเรื่องตลกจริงๆก็สามารถจะเข้าใจได้ เอาละครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเอ่อภาษายากๆอย่างเงี้ย อย่างเช่นในรายการตลก บางทีอาจจะมาแฝง แฝงด้วยศัพท์ซึ่งเป็นแสลงหรือเป็นแสลงศัพท์ที่ ที่อาจจะเป็นคำหยาบ นะครับอย่างที่เธอโพล่งออกไปว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองไปเลยอันนี้เป็นศัพท์ ซึ่งว่ากันว่า ลักษณะนี้มันก็ไม่สุภาพ นะครับสำหรับ ชีวิตของคนญี่ปุ่น ก็แม่ก็เลยห้ามไม่ให้ฟังรายการตลกเพราะไปจำสำนวน ของพวก ในรายการตลกเพราะจริงๆแล้วรายการตลกเนี่ย เป็นรายการที่ผู้ใหญ่ฟังแต่เป็นที่ข้อน่าสังเกตนะครับ เด็กๆอย่างโต๊ะโตจังเนี่ยเขาสามารถที่จะ ฟังรายการตลกนี่เข้าใจและหัวเราะตามไปด้วยเพราะฉะนั้นอย่าดูถูก เรื่องความเข้าใจด้านภาษาของของเด็ก เนื่องจากภาษาเนี่ยมันไม่ได้ฟังจากหูอย่างเดียว มันฟังจากด้านหลายอื่นอย่างอื่นนะครับจาก สำเนียงท่าที อากัปกิริยาของเสียง หรือว่าเอ่อ มันจะสอด ไอ้วิญญาณของเสียงนี้ออกมาตาม ตาม ลำโพงเนี่ยเป็นการสั่นสะเทือนเพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีนะครับภาษาบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจแต่เราก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องตลก ด้วย ท่าทีและสำเนียง ของการตลก ถ้าตลกนั้นมันไม่ใช่ยากจนเกินไปแต่โต๊ะโตจัง ก็ฟังรู้เรื่องนะครับและเข้าใจเข้าใจได้ดี แต่เข้าใจได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะ มีช่องทางหนึ่ง ที่จะสอนเด็ก ครับในวัยนี้ ให้รู้จักสิ่งที่ยากๆขึ้นมาได้โดยอาศัยเทคนิคนี้แหละ เพราะว่าช่องประตูนี้ได้เปิดเราได้เห็นโต๊ะโตจังฟังสิ่งที่ ยากและโต๊ะโตจังเข้าใจนะครับ เหมือนกับโต๊ะโตจังต้องการร้องเพลงโรงเรียน ที่ยากกว่าเพลงง่ายๆเพลงที่ดูแล้วมันยิ่งใหญ่ดูแล้วก็ ดูแล้วมัน ทำให้ตัวเองรู้สึกมันหรูหรือโก้ที่เข้าใจภาษาพวกนี้หรือว่า สามารถใช้ศัพท์พวกนี้ได้ไอ้ช่องทางพวกนี้ เป็นช่องทางที่เราสามารถ ใส่ภาษาแล้วก็เรื่องราวที่ดีๆลงไปเช่นเรื่องนิทานบางเรื่องหรือ เรื่อง เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับ พุทธศาสนาหรือ หรือนิทานทางศาสนา ซึ่ง ซึ่งบางทีก็ยากนะครับถ้าไม่ตั้งใจแต่ถ้าเด็กตั้งใจ อย่างได้ฟังเรื่อง พระสารีบุตรนางจินจมาวิกา นางสุชาดาเด็กอาจจะเข้าใจก็ได้เรามีใครทดลอง ให้เด็กฟัง สิ่งต่างๆซึ่งจะคิดว่ายากกว่า ยากนักสำหรับเด็กที่ฟังรู้เรื่องแต่ลองให้ฟังดูว่า เขาดีเทคหรือเขารับฟังแล้วเข้าไปในจิตใจเขาได้ไหม ถ้าฟังได้เด็กเล็กๆห้าหกขวบ เจ็ดขวบแปดขวบเนี่ย มันจะเป็นพื้นฐานทางอารมณ์พื้นฐานในความดี ความคิดและพื้นฐานทางปัญญาการตัดสินใจเลือกทางเดิน ว่าจะเดินไปทางชั่วหรือทางดี อันนี้หมายความว่าเราจะฉีดวัคซีน ให้กับ ลูกๆหลานๆได้อย่างดีนะครับถ้าเราสามารถเอา ของที่เราดีแล้วให้เด็กฟังหรือ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะย่อยให้เป็นนิทาน ที่ง่ายเป็นศัพท์ที่ง่ายขึ้น แต่ ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ย ทดลองศัพท์ยากได้นะครับ ให้เด็กสวดมนต์ได้ให้เด็กทำในสิ่งซึ่งเป็นภาษาอื่นได้ ภาษาอังกฤษ ภาษาบาลี ภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นนะครับ ครูที่โรงเรียน เวลากระทรวงศึกษาบังคับ ว่าต่อไปนี้เราจะเข้าระบบ international แล้วเด็กๆเราจะต้องพูดภาษาอังกฤษได้ ผมก็มีความคิดหนึ่งนะครับว่าคุณครูเนี่ย จะต้องให้ทุกวิชาทุกชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นพละศิลปะ วิชาดนตรีวิชาภาษาอังกฤษวิชาเลข วิชาคณิตศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยสามารถใช้ภาษาอังกฤษร่วมด้วย ถ้าปนกันนะครับปนกันว่า คณิตศาสตร์เนี่ยเวลาพูดไปเนี่ยก็จะอาจจะใช้ภาษาต่างๆเพราะเด็กจะสนใจนะครับ ในสิ่งที่แปลกแล้วก็น่าสนใจแล้วเด็กก็จะจำ ว่าภาษาเขมรเขาพูดยังไงภาษาลาวเขาพูดยังไง ภาษาจีนเขาพูดไงศัพท์เดียวกันเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเขาใช้ไง ฟังบ่อยๆนะครับเด็กก็จะสนใจ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ถ้าพูดพูดเป็นประโยคแล้วก็ แทรกมาในวิชาวิทยาศาสตร์บ้างแทรกในวิชาพละบ้าง Are you ready นะครับ ให้เด็กตอบภาษาอังกฤษว่าพร้อมหรือยัง ที่จะเริ่มเล่นกัน หรือว่าหรือพร้อมหรือยัง ที่จะให้คำตอบเป็นภาษาอังกฤษ ครับ อันเนี้ยทำทุกวัน มันจะใช้ ใช้จนเคยนะครับ โดยที่ไม่ต้องคิดพอไม่ต้องคิดปุ๊บ เด็กก็จะเรียกว่าปลูกภาษาอังกฤษขึ้น ถ้าคุณต้องคิดต้องแปลปลูกไม่ขึ้นหรอก แม้แต่เด็กคนนั้น จะเรียนได้เก่งยังไงก็ตามแต่ว่า พอเจอสถานการณ์ต้องใช้ภาษาอังกฤษจริงๆเนี่ย คุณก็ใช้ไม่ได้ทางสมเด็จย่านะครับท่านใช้ยังไงไหมครับ ท่านก็เชิญเด็ก เด็กในวัยเดียวๆกันเนี่ยมาเล่นที่ในในบ้านในวัง ก็จะเป็นเด็ก ฝรั่งมั่งเด็กแขกมั่งเด็กญี่ปุ่นมั่งเด็กจีนมั่งที่ใช้ภาษาต่างๆแล้วเด็กก็มาเล่นกัน ในที่สุดเด็กมาเล่นกัน ก็สามารถ เข้าใจกันได้ด้วยภาษากายของเขาเนี่ยแล้วเขาก็เล่นกันในที่สุดเขาก็ไม่กลัวด้วยการใช้ภาษา เขาก็จะสามารถสื่อสารแล้วก็เริ่มถ้าเขาเริ่มสนใจนะครับเหมือนสมเด็จพระพี่นางเมื่อสนใจภาษาอังกฤษ แม่ก็พยายามหลอกล่อให้ครูภาษาอังกฤษมาสอนถัก knitting ถักโครเชต์ถัก knitting แล้วก็ในขณะที่ถักไป ครูคนนั้นก็จะค่อยๆปล่อยภาษาอังกฤษออกมาในที่สุดก็จะเกิดความเข้าใจโดยไม่ได้สอนโดยตรง ถ้าเราเราสอนแบบเก่านะอ้านักเรียนเปิดหนังสือนี่คือ verb verb to be verb to be ได้ is อะไรเงี้ยว่าไปเรื่อยนะครับนี่มีกฎมีเกณฑ์เด็กก็ไม่เอาละเพนวิธีนี้เป็นวิธีสอนไม่ได้ผลนะครับวิธีสอนให้ได้ผลเรื่องภาษาต้องสอนขณะที่ทุกคนมีความสุขแล้วทุกคนไม่รู้ตัวการสอนแบบไม่รู้ตัวเช่นพาไปเที่ยวบ้างพาไปเข้า เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ให้เด็กดูซิในนี้เขาเขียนว่าอะไรในในใบที่โฆษณาสินค้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับบางทีเขาจะสมมุติขายอะไรบางอย่างเขาจะมีเขามีภาษาอังกฤษปนมาด้วยนะครับเพราะว่าบางทีมีลูกค้าฝรั่งมาอย่างในซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยบอกเอาวันนี้ผักนะครับผักเขียนว่าผักกาดไปดูซิว่าจริงๆเขาเขียนภาษาอังกฤษว่าไงแล้วเขาอ่านว่ายังไงต่อไปทำบ่อยๆนะครับทำบ่อยคำสั่งแล้วก็ออกมาเป็นภาษาอังกฤษอ้าวเด็กไปจ่ายตลาดดูซิไปซื้อ lettuce มาเท่าไหร่ไปซื้อ cucumber มาเท่าไหร่ไปซื้อ mushroom มาเท่าไหร่เด็กๆก็จะได้สองภาษาเห็นไหมครับสลับไปสลับมาเอาภาษาจีนมันก็ได้ปนกันจีนบ้างญี่ปุ่นบ้างไทยบ้างฝรั่งบ้างอินเดียบ้างโอ้สนุกนะเนี่ยเป็นมหกรรมเรื่องภาษาพอเด็กเริ่มสนใจอันนั้นแสดงว่าใช้ได้ถ้าเด็กไม่สนใจนะถ้าคุณมาจับทดสอบบ่อยๆเขาก็เบื่อเพราะว่าการทดสอบเป็นการดูหมิ่นกันว่าคุณไม่รู้ฉันเป็นครูเป็นผู้ที่มีอำนาจฉันจะทดสอบท่านจับผิดทดสอบคือการจับผิดการสอบคือการจับผิดถ้าจับถูกคือใครมีอะไรมีอะไรดีเอามาแสดงนะครับทุกคนต้องมีอะไรดีต้องมาแสดงเพราะฉะนั้นเป็นการเขาเรียกว่าเอาส่วนดีมาขยายมาให้ความชื่นชมมาให้รางวัลไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเหมือนกันโอ้ทุกคนต้องเก่งภาษาอังกฤษทุกคนจะต้องเก่งเรื่องเลขทุกคนเก่งเป็นไปไม่ได้นะครับมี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 ท่านที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เท่านั้นที่เก่งนะครับนอกนั้นไม่เก่งหมดทั้งประเทศเลย
赤い鳥こ鳥、なぜなぜ赤い、赤い実を食べた。白い鳥こ鳥、なぜなぜ白い、白い実を食べた。青い鳥こ鳥、なぜなぜ青い、青い実を食べた。